เอาละฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคลิปของคุณ CNS-沙 อีกครั้ง โดยที่ครั้งก่อนมี feedback จากเพื่อนๆว่า คลิปย้อนอดีตเยอะไปหน่อย เพราะงั้นในวันนี้ผมจะย้อนอดีตคลิปต้นฉบับให้น้อยที่สุด เพื่ออรรถรสของเพื่อนๆครับคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ CNS-沙 โดยที่ผมได้ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะครับ เปิดฉากมาในตอนที่ 25 ซึ่งในตอนนี้ในเวอร์ชั่นต้นฉบับของคุณ dafuqboom เราจะได้เห็นฉากที่กองทัพ Skibidi Toilet ยกทัพมาเพื่อจะมาโจมตีเหล่า Speakerman กันใช่ไหมฮะ แต่ในเวอร์ชัน Point of View Skibidi Toilet ในตอนนี้ เราจะมองผ่านมุมมองของ Large Skibidi Toilet ตัวที่เดินนำทัพมานั่นเองฮะ จากนั้นกองทัพ Skibidi Toilet ก็จะเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้กับเหล่า Speakerman ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราจะได้เห็นว่ามี Speakerman ตัวหนึ่งที่กำลังขับโถส้วมนำหน้ากองทัพ Skibidi Toilet เพื่อรอให้ไปหาเหล่า Speakerman นั่นเองครับ และทันใดนั้นจู่ๆภาพก็เกิดสั่นขึ้น ซึ่งน่าจะเป็นฝีมือการโจมตีด้วยคลื่นเสียง Sonic Wave ที่ถูกปล่อยมาจาก Spider Speaker นั่นเอง งานนี้บอกเลยครับว่าเจ้า Point of View Large Skibidi Toilet ตัวนี้ที่กับเซล้มไปรวมไปถึงกองทัพ Skibidi Toilet ที่บางตัวถึงกับระเบิดตัวตายกันไปเลยทีเดียว ถัดมาจะเป็นตอนที่ 26 เราได้มาอยู่ในมุมมองของเจ้า Giant Robber Skibidi Toilet ตัวนี้นั่นเอง โดยที่หลังจากทำการกระโดดลงมาบนพื้น เจ้า Giant Robber Skibidi Toilet ตัวนี้ก็ร้องเพลง Skibidi Dom Dom Yes Yes แต่ยังไม่ทันไร จู่ๆก็เหมือนจะมีลูกไฟอะไรสักอย่างเกิดขึ้นจากทางด้านหลัง ลูกไฟที่เกิดขึ้นนั้น คือกระสุนจากพี่ Titan Speakerman ที่ยิงเข้าใส่เจ้า Giant Robber Skibidi Toilet นั่นเอง และใช่ครับ จากนั้นมุมมองของเจ้า Giant Robber Skibidi Toilet ที่หันหลังกลับไป ก็จะได้เห็นพี่ Titan Speakerman ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นฉากการปรากฏตัวครั้งแรกของพี่ Titan Speakerman นั่นเองครับ ก่อนที่พี่ Titan Speakerman จะทำการต่อยหน้าเจ้า Giant Robber Skibidi Toilet ไป แต่ทว่าเจ้า Giant Robber Skibidi Toilet ก็กลับหลบได้ทัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่รอดครับ พี่ Titan Speakerman ได้จัดการยิงเสยคางไปหนึ่งทีพร้อมกับจัดการกดชักโครกเจ้า Giant Robber Skibidi Toilet ลงไปเรียบร้อย จากมุมมองของเจ้า Giant Robber Skibidi Toilet คือหมุนติ้วๆพร้อมกับไหลลงชักโครกไปเป็นที่เรียบร้อย ถัดมาในตอนที่ 29 ซึ่งจะเป็นตอนที่เจ้า Glitch Skibidi Toilet ได้ปรากฏตัวเป็นครั้งแรก และในฉากนี้ในต้นฉบับเราจะได้พบกับเหล่าพันธมิตร ที่กำลังรวมตัวกันเต้นอยู่บนท้องถนนฮะ จากนั้นก็จะพบกับเจ้า Glitch Skibidi Toilet ที่ค่อยๆเคลื่อนตัวมาอย่างช้าๆ ในทีแรกนั่นเอง โดยในเวอร์ชัน Point of View Glitch Skibidi Toilet ของคุณ CNS-沙 เจ้า Point of View Glitch Skibidi Toilet ก็ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางเหล่าพันธมิตร บนท้องถนนครับ จากนั้นก็จะเป็นพี่ Large Speakerman ที่เดินเข้ามาหา แต่แล้วเจ้า Point of View Glitch Skibidi Toilet ก็ได้ทำการพุ่งเข้าใส่หัวของพี่ Large Speakerman เต็มๆ อย่างรวดเร็วเลยครับ จนหัวของพี่แกนี่ถึงกับหลุดไปเลยทีเดียว เจ้า Point of View Glitch Skibidi Toilet ก็พุ่งตัวกลับมาพร้อมกับเล็งเป้าไปที่พี่ Large Cameraman แล้วก็พุ่งเข้าไปใส่เต็มๆ จากนั้นก็จะทำการพุ่งตัวเข้าใส่เรื่อยๆทีละคนเลยครับ รวมไปถึง Helicopter Speaker ที่พอพุ่งเข้าใส่ก็ระเบิดตูมขึ้นไปอย่างแรงเลยฮะ และในจังหวะสุดท้ายก็จะพุ่งเข้าใส่ Cameraman ซึ่งในต้นฉบับพี่แกจะรับบทเป็น Point of View Cameraman นั่นเอง ถัดมาใน EP ที่ 30 ซึ่งเป็น EP ที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะใน EP นี้ในต้นฉบับจะเป็นตอนที่เจ้า Scientist Skibidi Toilet หรือปู่วิทย์พร้อมกับปรสิตที่เขาคิดค้นขึ้นนั่นเอง โดยในเวอร์ชันนี้เราจะได้เห็นมุมมองจากทางเจ้าปรสิตนั่นเอง เมื่อเปิดมาก็จะเป็นตอนที่ตัวของปู่วิทย์เปิดประตูออกมา โดยในตอนนี้เราน่าจะอยู่ในปากของปู่วิทย์ครับ เพราะว่าเห็นเป็นเหมือนลิ้นเนี่ยแหละครับ จากนั้นในจังหวะหนึ่งเราจะได้เห็น Large Cameraman ที่ถูกจับเอาไว้ ซึ่งพี่แกก็คือหนูทดลองชั้นดีให้กับปู่วิทย์นั่นเอง เราจะได้เห็นครับว่าปู่วิทย์ได้ใช้แขนกลกดหัวพี่ Large Cameraman ไว้ ตัวของ Skibidi ปรสิตก็จะถูกปล่อยออกมาจากปากของปู่วิทย์ลงไปบนคอด้านหลังของพี่ Large Cameraman ที่ถูกจับเอาไว้ครับ เจ้าปรสิตก็ทำการใช้ ลิ้น ใช่ครับ ลิ้นนี่แหละ แทงลงไปเพื่อเข้าสิง Large Cameraman นั่นเอง ก่อนที่ภาพจะตัดไป และปรากฏเป็นมุมมองของพี่ Large Cameraman ที่ในตอนนี้ถูกเจ้า Skibidi ปรสิตเข้าสิงร่างไปแล้วนั่นเอง โดยบนหน้าจอตอนนี้จะขึ้นข้อความว่า Camera Connection Error ซึ่งแปลว่าการเชื่อมต่อกับกล้องล้มเหลวก็แน่แหละฮะ เพราะส่วนหัวโดนควบคุมไปแล้วอย่างสมบูรณ์ พี่ Large Cameraman ที่ถูกปรสิตสิง ก็เริ่มมีอาการกระวนกระวาย ก่อนจะหันไปเห็น cameraman ที่ถูกจับมาเช่นกัน ซึ่งพี่ cameraman ตัวนี้ก็เคยเป็น Point of View Cameraman ในตอนต้นฉบับนั่นเอง คือในตอนต้นฉบับจริงๆแล้ว เป็นพี่ไทยแดงนะครับ แต่คุณ CNS-沙 น่าจะไม่รู้ฮะ แต่แล้วพี่ Large Cameraman ที่ตอนนี้ถูกสิงก็จะเดินไปหาพี่ cameraman พร้อมกับต่อยหน้าทั้งซ้ายและขวาเข้าอย่างจัง ก่อนที่จะทำการบีบอัดหัวของพี่ cameraman จนแตกกระจุยไปในที่สุด ภาพก็จะตัดไปนั่นเองครับ มาต่อกันที่ EP 31 ครับ โดยในเวอร์ชันนี้เราจะมาในมุมมองของ Point of View Cameraman ที่ถูกสิงไปแล้วนั่นเอง ซึ่งเราจะได้เห็นตอนที่มี Large Cameraman ที่ถูกสิงร่างตัวหนึ่งกระโดดลงมาจากเจ้า Large Skibidi Toilet ครับ จากนั้นภาพก็จะมีการหมุนรอบๆ ก่อนที่จะพบกับ cameraman ตัวหนึ่งที่เคยเป็น Point of View ในต้นฉบับ ที่ตอนนี้คือกำลังยืนนิ่งติด stun จากการที่ได้เห็นเพื่อนๆของเขา ที่ตอนนี้ถูกปรสิตสิง และกับทำร้ายพวกเดียวกันนั่นเองแหละครับ ก็คือได้จังหวะสุดๆ เจ้า Point of View Cameraman ที่ถูกสิงอยู่ในตอนนี้ ก็ได้ทำการพุ่งเข้าใส่พี่ cameraman คนดี จากนั้นก็จัดการจนพี่ cameraman ตัวเย่ไปในที่สุดฮะ โอ้โห ผมนี่สงสารพี่แกจับใจเลยแหละฮะ ต่อมาใน EP 32 ครับ โดยในตอนนี้ในต้นฉบับเราจะได้เห็นฉากต่อสู้ระหว่าง Giant Camouflage Skibidi Toilet และ Titan Speakerman นั่นเองครับ แต่มาในคราวนี้เราจะอยู่ในมุมมองของ Skibidi Toilet ปรสิตที่เข้าสิงร่างของพี่ Titan Speakerman ครับ โดยเปิดมาเราจะได้เห็น Giant Camouflage Skibidi Toilet ที่ออกมาทำหน้าที่เป็นเหยื่อล่อให้พี่ Titan Speakerman เข้ามาในสมรภูมินี้ครับ โดยในมุมมองครั้งนี้ของเราจะทำการแอบซ่อนตัวอยู่บนดาดฟ้าของตึก ที่บริเวณด้านหลังของพี่ Titan Speakerman นั่นเอง และเมื่อพี่ Titan Speakerman พลาดท่า หันหลังให้ Point of View Skibidi Toilet ปรสิตเจ้านี้ก็ทำการกระโดดลงไปบนหลังของพี่ Titan Speakerman เป็นที่เรียบร้อย แต่ใช่ฮะ เหมือนในต้นฉบับ Point of View ปรสิตมีเพื่อนที่มากับเขาด้วย เพื่อนของเขาก็จะทำการแกะชิ้นส่วนที่หลังของ Titan Speakerman และพยายามที่จะสิงร่างพี่ไททันโดยการใช้ลิ้น แต่ชะอ้าว เพื่อนโดนจับไปซะแล้ว เจ้า Point of View ปรสิตก็เลยต้องลุยเดี่ยวแล้วฮะ สารงานของเพื่อนต่อ และทำการแฮ็กระบบได้สำเร็จ พร้อมกับคำว่า skibidi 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 และใช่ครับ ก่อนที่ภาพจะตัดจบไป ถัดมาใน EP ที่ 33 ในต้นฉบับ จากนี้จะเป็นการต่อสู้ของเหล่าพันธมิตร กับกองทัพ Skibidi Toilet โดยนำทัพมาโดย G-Man Skibidi Toilet และหนึ่งในนั้น เราจะได้พบกับเจ้า Mutant Skibidi Toilet ตัวนี้ฮะ ซึ่งในคราวนี้เจ้านี่จะกลายมาเป็นมุมมอง Point of View ที่เราจะได้เห็นกันนั่นเองครับ ซึ่งเปิดมาเราจะได้เห็นว่าเจ้า Point of View Mutant Skibidi Toilet ได้จับตัว Cameraman คนหนึ่งเอาไว้ ก่อนที่จะเหวี่ยงร่าง Cameraman ตัวที่อยู่ในมือทิ้งไป และหันไปหา Cameraman อีกตัว ที่บอกเลยครับว่าโชคร้ายสุดๆ เจ้า Point of View Mutant Skibidi Toilet ก็จัดการเตะ Cameraman กระเด็นไปเลย Point of View Mutant Skibidi Toilet ก็จะเห็นว่ามีเหล่า Cameraman ที่ยืนอยู่บนดาดฟ้าตึกครับ ก่อนที่เจ้า Point of View Mutant Skibidi Toilet ก็จะวิ่งแบบสุดขีด พุ่งขึ้นไปจัดการกับ Cameraman ที่อยู่บนดาดฟ้าเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง จากนั้นเราจะได้เห็นพี่ Titan Speakerman ร่างปรสิตทำการยิงกระสุนเข้าไปใส่กลุ่มของ Cameraman ที่อยู่บนดาดฟ้านั่นแหละครับ ถึงขั้นวงแตกกระจุยไปเลยทีเดียว ก่อนที่ถึงตอนจบของ EP นี้ จะเป็นภาพของเจ้า Point of View Mutant Skibidi Toilet ได้หันกลับไปมองพี่ Titan Speakerman ร่างปรสิตที่ตอนนี้นั่งเก๊กเท่ๆอยู่บนตึก หลังจากที่จัดการกับพวกพันธมิตรไปได้นั่นเอง ก็จบไปแล้วฮะ กับคลิปของคุณ CNS-沙 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ก็ไปติดตามต่อที่channel ของคุณ CNS-沙 กันได้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ